ใครอยู่ทีมนี้มั้งวะไอ้เหี้ย ทีมคุยอะไรวะ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แล้วมึงไม่รู้จักหรือไงไอ้เหี้ยกูมันราชายาเสพติดแล้วกูก็มีพิษและอันตรายด้วยไอ้เหี้ยมึงเป็นใครวะไอ้เหี้ยมึงก็หลบไปไกลๆแล้วกูก็มีพิษอันตรายถึงชีวิตเว้ยแล้วมึงเป็นใครอย่ามาเสือกทะลึ่งกับกูนี่มันถิ่นกูนี่มันอยู่ในห้องกูก็เรียกว่าครูหรือว่า เอ็ม ซี มันจะเป็นยังไงก็มึงก็ไปไกลๆตีนเดี๋ยวมึงโดนดิแล้วกูก็ราชามึงระวังไว้มึงระวังไว้ให้ดีๆแล้วมึงก็จำใส่กระบาลไว้เลยแล้วมึงไม่ต้องไปบอกใครกูจะคิดยังไงมันเรื่องของกูสิ่งที่กูต้องทำลงไปแล้วกูมันดูดบุหรี่กูไปหนักหัวใครกูมันดูกัญชาและทุกๆวันมันก็เป็นยังไงเรื่องของกูตังกูมันก็ตังใครกูไม่เคยสนใจสิ่งที่เรียกว่ากูก็พอใจแล้วมึงระวังไว้กูไม่เคยทำให้มันหนักหัวใครหรือแม่ใครมึงระวังไว้ไอ้เชี่ยเอ้ยกับพวกกูมึงก็จำให้ดีวันทูที่ราชายาเสพติดเว้ยกันราชายาเสพติดพวกกูมันมีพิษอันตรายต่อชีวิตมึงระวังไว้ก็อย่าเข้าใกล้มึงก็อย่ามาคิดมึงจงมีพิษและกูไม่เคยจะทำให้มึงต้องคาดคิดด้วยเยี่ยสัตว์ได้มึงระวังไว้มึงมายุ่งกับกูแล้วกูมันรุ่นใหญ่มึงจะทำยังไงได้แล้วกูไม่เคยจะสอนใจมึงก็หัวเกรียนแล้วมึงก็ไปเกรียนที่อื่นไปไอเด็กน้อยเลยแล้วมึงไม่ต้องมาสนใจ